23 มิถุนาปอปามาขายเหรียญ EP ที่ 24 พบเจอกันอีกเช่นเคยฮะกับ ป.ปลามาขายเหรียญฮะวันนี้ เป็นวันที่ 23 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2565 ฮะ เราพบกันคลิปนี้ป.ปลาก็ มีเหรียญหลักๆตัวเด็ดๆแทบจะไม่มีแล้วมีเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ มีอยู่ตัวเหรียญ2เหรียญเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างคลิปนี้ก็ไปกันแบบเบาๆเนาะรอของชุดใหม่เข้ามาฮะดีไม่ดีเย็นวันนี้ตอนแบบค่ำๆอาจจะมีอีก EP หนึ่งหรือเปล่าหากเหรียญเข้ามาเยอะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวป.ปลาตรวจสอบเสร็จยังไงก็เดี๋ยวอาจจะเจอกันรอบบ่ายไหมก็ยังไม่รู้เช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะเรามาลุ้นตรงนี้กันก่อนเนาะ ใครที่ต้องการเหรียญฮะวันนี้เราก็มีมาให้ได้เลือกกันเล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่ท่านผู้ชมก็มีไม่กี่รายการ เดิมๆฮะครับท่านผู้ชม เราเริ่มกันจากอันดับแรกก่อนเลยนะที่ป.ปลานำมาจำหน่ายขายแบ่งปันให้กับ แฟนๆรายการดูเนาะก็เป็น เหรียญย่อยๆฮะ1 บาท หลังวัดปีพ.ศ. 2525 ฮะ เราจำหน่ายขายกันในราคาเหรียญละ6 บาทเท่านั้นเอง ใครอยากได้นะฮะก็มีอยู่หลายเหรียญพอสมควรแต่นี้เป็นตัวอย่างที่มาวางไว้นะฮะ ต่อมาฮะ1 บาทตราแผ่นดิน ปีพ.ศ. 2505 ก็หลายร้อย ล้านเหรียญเลยทีเดียวเราขายกันในราคาเหรียญละ6 บาทเท่านั้นเองฮะสำหรับเหรียญย่อยๆเนาะ ท่านผู้ชมฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ1 บาทครุฑฮะปีพ.ศ. 2517 ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ก็ยังอยู่ที่30 บาทนะฮะ30 บาท ใครอยากได้นะฮะก็ลองดูเนาะไลน์เข้ามานะฮะไลน์เข้ามาเราขายกันตามสภาพนะท่านผู้ชมนะฮะ ขายกันตามสภาพแล้วต่อมาก็เป็น5 บาทเรือหงส์ฮะปีพ.ศ. 2530 เราจำหน่ายขายกันในราคาเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองนะฮะ สำหรับใครที่มี5 บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2531 นะเหรียญก็ราคาสูงกว่านี้ก็ลองดูนะฮะลองดู
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
โอเคเนาะ เหรียญละ15 บาทแล้วต่อมาฮะก็เป็นเหรียญ5 บาทกาญจนาภิเษก ชนิดราคา5 บาทนะฮะก็มีกันหลาย
ติดต่อได้ทางไลน์ค่ะ
ชนิดราคาพอสมควรฮะแต่เราเลือกที่จะ
ไม่โทรศัพท์ค่ะ
นำเหรียญชนิดราคา 5 บาทกาญจนาภิเษกมาจำหน่ายขายกันในราคาเหรียญละ15
แต่ว่าไลน์ค่ะ ที่ช่องทาง
บาทเท่านั้นเองโอเคฮะ ท่านผู้ชมฮะ
ไม่
ต่อมาก็เป็น5 บาท
ไม่มีทีมงานค่ะไม่มีทีมงาน
ครุฑปีพ.ศ.
ไปไม่ได้เพราะไม่มีทีมงาน
2เราจำหน่ายขายกันราคาเหรียญละ15 บาทฮะ15 บาทโอเคนะฮะแล้วก็เป็นปีพศ 2520ฮะคุดเฉียงเช่นเดียวกันเหรียญนี้ก็จำหน่ายขายกันอย่างที่รู้ฮะราคา20 บาทนะฮะ ใครที่มีก็สามารถ ใครที่มีเหรียญอยู่นะเก็บสะสมอยู่คิดจะขายก็สามารถดูตรงนี้ได้นะฮะดูตรงนี้ แล้วก็ไปจดแล้วก็จำไว้ว่าเหรียญไหนบ้างที่ปาปารับซื้อท่านผู้ชมฮะ ที่วางอยู่ตรงนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 กว่าวาระฮะวาระย่อยๆแต่ไม่ซ้ำนะฮะ เราขายออกในราคาเหรียญละ16 บาทเท่านั้นเอง มีอยู่ชุดเดียววันนี้ใครเร็วใครได้ฮะแล้วก็เป็น1 บาทที่ระลึกฮะ กีฬาแหลมทองครั้งที่8นี่อยู่2เหรียญนะฮะสภาพก็โอเคอยู่แล้วก็เป็น1 บาทที่ระลึกเช่นเดียวกัน เสด็จในวัดพระนครฮะเหรียญนี้80 บาทฮะ80 บาทใครอยากได้วันนี้สภาพสวยนะฮะสภาพสวย ท่านผู้ชมฮะ เอาง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามา อ๋อเหรียญนี้ฮะเป็น1 บาทปีพศ 2529 รูปแบบช่อฟ้าสั้นนะฮะรูปแบบช่อฟ้าสั้น มีอยู่เหรียญหนึ่งนะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะฮะสภาพสวยฮะ ยังดูดีอยู่นะฮะก็ยังพอดูดีอยู่ แล้วต่อมาฮะตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 เหรียญเนี่ยเป็นรูปแบบอย่างท่านผู้ชมเห็นฮะเดี๋ยวปาขยับกล้องให้ดูนิดนึงนะเป็นรูปแบบพระเศียรเอียงฮะเราขายกันในราคาไม่แพงนะฮะรูปแบบพระเศียรเอียง อันนี้ก็เหรียญละ450 บาทอันนี้ก็เป็นเหรียญโบราณนะฮะเหรียญโบราณก็ขอกันสัก ประมาณ น่าจะตกหลักเหรียญละ100ท่านผู้ชมนะฮะ3เหรียญนี้นะฮะรูปแบบพระเศียรเอียงนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญโบราณปาก็รับมาสูงกว่าธรรมดานิดนึงก็อันนี้50 บาทอันนี้100ประมาณนั้นนะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะแล้วเหรียญนี้พิเศษหน่อยให้ท่านผู้ชมโอเคนะฮะ เพิ่งจะได้เข้ามาฮะ ก็คือเป็นเหรียญ ท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะฮะ เป็นเหรียญพระเศียรตรงสภาพผิวยังดูดีนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมเป็นรูปแบบพระเศียรตรงนะฮะถ้าตรงแล้วเนี่ยหมุนด้านหัวด้านก้อยเขาก็ตรงเช่นเดียวกันนะฮะโอเคนะฮะเหรียญนี้ใครอยากได้ ก็สามารถ ติดต่อมาทางไลน์นะฮะ วันนี้คลิปนี้มีอยู่เหรียญเดียวนะฮะมีอยู่เหรียญเดียว สำหรับพระเศียรตรงฮะเป็นเหรียญ25 สตางค์นะฮะ ปีพศ 2539 แล้วก็ท่านผู้ชมฮะ เป็นปีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเป็นปี มีอยู่2เหรียญเท่านั้นเองสำหรับ 10 บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2541 นะฮะ41รู้สึกจะมีของยังไม่เข้าท่านผู้ชม อันนี้ก็ปีพ.ศ. 2553ฮะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะฮะเหลือไม่เยอะสำหรับคลิปนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ มีเหรียญวาระที่ป.ปาสร้างตัวเป็นเหรียญ top ๆอยู่นะฮะก็ ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ก็เป็นเหรียญ60 ปีกรมการค้าภายในฮะ60 ปีกรมการค้าภายใน ใครอยากได้ฮะเหรียญละ60 บาทนะฮะโอเคนะฮะ60 ปีกรมการค้าภายในมีอยู่ประมาณ1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญฮะ สำหรับเหรียญละ60 บาทนะฮะจำหน่ายขายออกแล้วก็มีฮะ โรงพยาบาลกลาง เหรียญนี้ก็สภาพสวยนะท่านผู้ชม สภาพสวยเราก็ยังขาย60 บาทนะยังขาย60 บาทสำหรับโรงพยาบาลกลางนะฮะ แล้วก็มีครบ เท่าไหร่ฮะท่านผู้ชม72 ปีหรือเปล่า ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะป.ปา หลายเหรียญป.ปาก็งงเหมือนกันบางครั้งวาระแต่ละวาระนะฮะ70 ปีฮะ ราชบัณฑิตยสถานเรามีอยู่เหรียญเดียวนะคลิปนี้ใครอยากได้60 บาทฮะ เหรียญนะท่านผู้ชมเดี๋ยวอนาคตน่าจะเป็นราคาที่ อาจจะสูงนะฮะสำหรับเหรียญ10 บาทธนาคารออมสินนะฮะ วันนี้เรามีให้เหรียญหนึ่ง ใครอยากได้นะก็เหรียญละ60 บาทนะเหรียญละ60 บาทก็ลองดูนะใครอยากได้ไลน์เข้ามาฮะ สุดท้ายท่านผู้ชมเหรียญนี้ฮะเป็นเหรียญของพระพี่นางเธอฮะ แต่สภาพผิวด้านหลังเนี่ยจะไม่สวยท่านผู้ชมป.ปาบอกตรงๆแล้วสภาพผิวด้านหลังเนี่ยจะไม่สวยนะฮะเขาจะมีคล้ายๆสนิมแดงเกาะฮะ ป.ปาก็รับมาในราคาเหรียญละ50 บาทฮะเหรียญนี้ป.ปาขายให้เท่าทุนนะฮะ ป.ปาขายให้ราคาเหรียญละ50 บาทสำหรับเหรียญที่ระลึก พระพี่นางเธอครบ80 พรรษาโอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ มีรายการเหรียญที่มาแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการเพียงเท่านี้นะฮะ เพราะว่าเมื่อวานป.ปาก็เปิด EP ไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ก็ กลับมาเปิดกันอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะมีเหรียญย่อยๆนะฮะมีเหรียญย่อยๆที่ป.ปารับเข้ามาติดโผเข้ามาแล้วก็เป็นเหรียญ10 บาท วาระที่ระลึกฮะไม่ซ้ำ10 กว่าวาระ แล้วก็มีพระเศียรเอียงเราทวนกันนิดนึงนะเวลายังเหลือมีพระเศียรเอียงชิ้นราคา1 บาท25 สตางค์50 สตางค์แล้วก็เหรียญ1 บาทเป็นเหรียญโบราณบ้างอะไรบ้างแล้วก็มี1 บาทปีพ.ศ. 2529ฮะ ก็ ใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะฮะไลน์เข้ามาพูดคุยกับน้องแอดมินนะฮะอันนี้เสด็จนิวัฒน์พระนครนะฮะ สภาพผิวยัง ขอบยังคมเลยท่านผู้ชมทั้ง2เหรียญเลยนะฮะทั้ง2เหรียญ แล้วก็มามี เหรียญนี้นะใครอยากได้เนาะเชื่อว่าแฟนๆรายการก็รู้ดีอยู่แล้วฮะ ลองดูฮะลองดู แล้วก็มามี เด็ดๆในคลิปนี้ก็เป็นพระเศียรตรงนะท่านผู้ชม25 สตางค์พระเศียรตรง ก็ ตรงเป๊ะนะท่านผู้ชมนะฮะ เมื่อวานปอปาได้มาถึง3เหรียญเลยนะฮะ ไม่มั่นใจว่าปอปาออกคลิปไปหรือยัง <laughs> งงนะท่านผู้ชมเพราะออกทั้งออกคลิปซื้อคลิปขายแล้วก็ หลายๆอย่างเนาะก็ สำหรับพระเศียรตรงก็แล้วกันใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะฮะมีอยู่เหรียญเดียว25 สตางค์25 สตางค์หลังจากนั้นก็มาเป็นเหรียญ เหรียญวาระที่ระลึกนะฮะ ตัว ท็อปถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้โทษทีนะเปรียบเทียบกับเหรียญนี้คืออันนี้คือเหรียญท็อปนะฮะ ก็เหรียญละ60 บาทนะใครอยากได้นะใครอยากได้ก็ตามนั้นฮะ คลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญเป็น EP ที่ 24 ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของป.ปลา จะได้ไม่พลาดคลิปที่ป.ปลาทำนำเสนอ โฆษณาออกไปจะได้รู้ว่าป.ปลานั้นประกาศรับซื้อเหรียญอะไรฮะเราเข้าไปดูคลิปทางช่องของป.ปลาบ้างอะไรบ้าง อีกอย่างนึงก็อยากจะดูคลิปล่าสุดช่วยนะเพราะว่าคลิปล่าสุดเนี่ยเราจะรู้ได้ทันกว่าอย่างคลิปเก่าๆเมื่อปีที่แล้วอาจจะเป็นคลิปนำเสนอประมาณนั้นนะฮะ ถ้าคลิปก่อนๆลองสังเกตดูถ้าใครดูจบคลิปก็จะคิดว่าป.ปลาเนี่ยไม่ได้ประกาศรับซื้อเพียงแต่พูดทางด้านราคาข้อมูลเหรียญที่เขาประเมินออกมาแต่ราคาประเมินกับการซื้อขายจริงไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม ไม่เหมือนกันก็ลอง ไปสังเกตดูไปศึกษาดูนะฮะ โอเคนะฮะคลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญ คงจะจบแค่นี้แล้วก็ลาแฟนๆรายการไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนทุกท่าน ใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามาฮะขอบคุณครับ